สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเข้าป่ากล้วยอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเที่ยวนี้จะมีเรื่องกล้วยๆมาทำเป็นขนมให้เพื่อนๆได้ให้ดูกันอีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือขนมกล้วยครับ แต่ว่า ให้ดูเครือกล้วยก่อนนะครับ นี่ครับ แต่กล้วยที่สุกเรามีอยู่แล้วนะครับ ช่วงบ่ายๆนี้นะครับเดี๋ยวพามาชมสวนกล้วยนิดนึงว่าเราเอากล้วยจากสวน มาทำจริงๆนะครับไม่ได้ซื้อกล้วยตลาดนะครับ ที่นี่ไม่อดกล้วยเลยครับกล้วยเยอะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูการทำขนมกันเลยนะครับ นี่ครับกล้วยที่จะเตรียมทำขนมกล้วยกันนะครับเพื่อนๆอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีซึ้งนะครับมีถาดนะครับเราไม่ได้ห่อเป็นใบตองนะครับ จะใช้ถาด นึ่งเลยนะครับใช้ถาดนึ่งเลยง่ายดีนะครับ มีมะพร้าวกล่องแล้วก็มะพร้าวขูดนะครับเพื่อนๆกล้วยสุกกึ่งงอมนะครับน้ำตาลทรายเกลือนิดนึงนะครับ แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวอันนี้สัดส่วนนะครับซึ่งผมจะใช้แป้งข้าวเหนียวมากกว่าแป้งข้าวเจ้าหน่อยนะ เพื่อความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับแล้วแต่คุณชอบหวานนะครับกล้วยก็หวานออกอยู่แล้วนะครับ เกลือตัดรสนิดนึงครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับ อุปกรณ์และวัตถุดิบที่เราจะทำขนมกล้วยตอนนี้เราเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับเพื่อนๆมีทั้งแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวน้ำตาลทรายนะครับกะทิกล่อง กล้วยสุกเราใช้ประมาณ8ลูกนะครับ สับให้ละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆไม่งั้นเดี๋ยวจะบี้เวลาบี้กับแป้งมันจะบี้ลำบากนะครับ เราไม่ใช้เครื่องปั่นนะครับ ก็ต้องเรียนเพื่อนๆทราบนิดหนึ่งว่าเราทำตามสไตล์ท้ายสวนนะครับ อาจจะไม่ตรงกับ แบบโบราณหรือแบบชาววังนิดนึงนะครับเป็นแต่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วนี่ โดยปกติแล้ว กะทิขูดนะครับ เขาจะใช้โรยหน้าแต่เมื่อที่นี่มี ต้นมะพร้าวนะครับมะพร้าวเยอะก็เลยจะใช้ มะพร้าว ผสมไปเลยกับแป้งนะครับกับแป้งขนมกล้วยเลยนะครับ เดี๋ยวเอาทุกอย่างในนี้เลยนะครับผสมกันเลยนะครับทั้งกล้วยทั้ง วัตถุดิบทั้งหมดนะครับ เกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆส่วนน้ำตาลทรายก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็ดูตามรูปนี้ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นก็แป้งลงไปเลยครับลงไป คนกับมะพร้าวขูดเลยนะครับ แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวนะครับ ลงไปเลย อันนี้ทำเยอะนิดนึงครับ กะทินะครับ ตามด้วยกะทิ ใส่หมดกล่องเลยนะครับตามนี้เลย ถ้าไม่ต้องใช้น้ำเลยนะครับใช้กะทิกล่องหนึ่งพอดีพอดีเลยนะครับ ถ้าเหลวไปก็จะ ลำบากนะครับจะบางทีบางคนก็ใส่ห่อใบตองนะครับมันก็จะ ล้นใบตองได้นะครับถ้าเหลวนะครับก็พอดีพอดี เกลือโรยๆเลยครับ จะได้ไม่เป็น ติดอยู่เป็นกระจุกกับที่นะครับ น้ำตาลทรายประมาณนี้ครับใส่ไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้ เข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราผสมคลุกเคล้ากันดีแล้วนะครับ จะพอดีพอดีเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถาดนี้นะครับเพื่อเอาไปนึ่ง นะครับ เอาใบตองรองถาดนิดนึงนะครับ แล้ว นึ่งก็ใช้เวลาก็อยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง เนี่ยครับใส่ลงไปเลย เดี๋ยวช่วงสุกแล้วมาดูกันอีกทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ขนมกล้วยท้ายสวนของเรานะครับ ออกมาหน้าตาน่ารับประทานเชียวครับ ทำทั้งหมดได้2ถาดนะครับเพื่อนๆ แต่จะขอแนะนำเพื่อนๆที่จะทำตามนิดหนึ่งนะครับถ้าหากว่า ทำหนาอย่างผมทำเนี่ยนะครับต้องเพิ่มเวลาในการนึ่งไปอีก ตอนแรกเรากะจะนึ่งครึ่งชั่วโมงนะครับ ต้องใช้เวลาถึง50นาทีเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ชิ้นขนมกล้วยเราหนานะครับเนื่องจาก ประหยัดไฟนะครับ ไม่ต้องการนึ่งหลายเที่ยวก็เลยใส่ถาด แค่2ถาดแล้วก็หนานะครับ แล้วซึ่งที่นึ่งเราก็มีแค่ชั้นเดียวนะครับ ก็ท้ายสวนม่วนเกษตรครับแบ่งปันกันนะครับความรู้รู้มาบอกหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ